สวัสดีครับครูก๊อฟนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ มาชม สวนพริกนะครับ เล็กๆนะครับ ของครูก๊อฟนะครับ ก็เจริญเติบโต ได้งดงามเลยทีเดียว นะครับ พริกสีแดง นะครับ นี้แค่ต้นเดียวนะครับ ลูกดกมาก นะครับ นะครับ นี่ครับ ต้นเดียวนะครับเนี่ย ต้นแต่ใหญ่มาก นะครับ อ่า ก็อากาศตอนนี้ก็ประมาณ จะหกโมงเย็นนะครับ หกโมงเย็นก็เลยอากาศค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มาดูนะครับ ว่าเขาดกแค่ไหน อันนี้ เป็นการปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับ แบบธรรมชาติธรรมชาติ นี่เป็นการปลูกแบบปลอดสารพิษ นะครับโดยแท้นะครับ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรนะครับ นะครับนี่ก็เป็นต้นพริกหนึ่งต้นนะครับ อันนี้ก็ปลูก ไว้ที่บ้านเองนะครับ นี่นะครับนี่ก็ต้นพริกเหมือนกัน อันนี้ก็กำลังจะออกดอกนะครับ นี่นะครับ ต้นพริกนะครับ กำลังสวย ดกนะครับ ก็ลองปลูกไว้กินนะครับที่บ้านนะครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ ประหยัดนะครับแล้วก็อีกอย่างก็เป็นหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของพ่อหลวงของเรานะครับ โอเค นะครับนี่ก็คือต้นพริกนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู อีกที่หนึ่งนะครับ นี่พาไปดู นี่นะครับ ที่มาปลูกไว้แต่อันนี้จะปลูกไว้ในดินนะครับ นี่จะปลูกไว้ ในดินเลย ไม่ได้ปลูกในกระถางนะครับ ในกระถางเนี่ยจะเป็นปลูกแล้วดูแลง่ายนะครับในกระถาง นะครับ พริกโดยธรรมชาตินะครับโดยแท้ อันนี้ยังต้นไม่โตนะครับ นะครับต้นพริก กำลังออกลูกเลยนะครับ เม็ดใหญ่เลยทีเดียวนะครับพริก นะครับ อันนี้ขนาดต้นเล็กๆนะครับ นะ ต้นเล็กๆนะครับ พริก นะครับก็ปลูกไว้กินที่บ้านนะครับก็ลองดูนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับขอบคุณครับที่สำหรับ การติดตาม นะครับก็เป็น คลิปของ การปลูกพริกนะครับ ปลูกแบบสวยนะครับ กินได้แน่นอนนะครับปลอดสารพิษ ครับสวัสดีครับ